สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Thaifirestore นำถุงมือ NFPA มา บอกถึงคุณลักษณะและการเลือกใช้วัสดุในการผลิตตัวถุงมือมาตรฐาน NFPA ตัวถุงมือมาตรฐาน NFPA ส่วนใหญ่ชั้นนอก จะทำมาจากหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังวัว หนังแพะ หนังแกะ หนังจิงโจ้ หนังกวาง และหนังอื่นๆ ชั้นกลางจะเป็นวัสดุ ที่ป้องกันของเหลว สารเคมี ซึมผ่าน ชั้นในสุดจะเป็นชั้นที่เป็นลักษณะของผ้ายืดหรือผ้านวม ที่ป้องกันความร้อน และสำคัญที่สุดคือ ส่วนใหญ่จะเลือกใช้เป็นวัสดุที่ใช้กันบาดได้ด้วย โดยตัวถุงมือ จะผลิตทั้ง แบรนด์ตัวเองแล้วก็ให้ OEM หรือบริษัทรับจ้างผลิตในแต่ละประเทศผลิตให้และส่งกลับไปอเมริกา ตัวถุงมือ NFPA ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือลักษณะของคอเต่า เป็นยางยืดที่ข้อมือ แล้วก็เป็นตัวคัฟที่เป็นตัว Kevlar Nomex ส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวเส้นใยกันไฟ แล้วก็มีบางยี่ห้อและเป็นแบรนด์ชั้นนำ ที่ใช้เป็นคอเต่า แล้วก็มีองค์ประกอบของตัวผ้าเพื่อความคล่องแคล่ว ในการสวมใส่ เรามาดูกันว่า แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่นำมาเป็นตัวอย่างใช้อะไรบ้าง ตัวของ Lion ใช้เป็นตัวหนังวัว ตัวนี้จะเป็นตัวหนังพรีเมียม เหมือนกับยี่ห้อของ OEM แบรนด์นี้ที่ผลิตให้กับอเมริกา ก็จะใช้เป็นหนังวัว หนังวัว หนังวัว ตัวนี้ก็จะเป็นหนัง วัวเหมือนกัน แบรนด์นี้ Protect 8 เป็นที่นิยมในประเทศไทย ตัวนี้ ผ่านการผลิตที่ ปากีสถานนะครับ ตัวนี้ด้านในเป็นตัว นวม นะครับ ด้านในเป็นตัวผ้านวมสีขาว เป็นตัว Nomex แล้วก็เห็นสีเหลืองๆไหมครับ น่าจะเป็นตัว Kevlar กันบาด ถามว่าทำไมถึงต้อง เป็น Kevlar หรือเส้นใยพาราอารามิด เพราะว่า พาราอารามิดหรือ Kevlar มีค่าการป้องกันการซึมผ่านความร้อนได้ดีกว่าวัสดุชนิดอื่น อันนี้ก็จะเป็นตัว Kevlar นะครับ Kevlar เหมือนกัน สังเกตได้ว่า รูปแบบจะคล้ายกัน ใช้วัสดุเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนละแบรนด์ ตัวนี้ก็จะนิ่มขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละบริษัทและแต่ละโมเดล จะเลือกใช้ ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับ ข้อเสียของตัวถุงมือ NFPA คือ เนื่องจากว่าเขาเลือกใช้เป็นตัวหนังที่ค่อนข้างหนา การงอมือ การหยิบจับ จะยาก เพราะความกระชับจะลดน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับตัวความหนา ส่วนตัวมีครับที่เป็นอีกดีไซน์หนึ่งก็ ตัว Kevlar ในกรณีที่โดนรังสี UV อันนี้กรณีที่จุดสังเกต Kevlar จะเปลี่ยนสีเป็นกลายเป็นสีน้ำตาล เป็นคุณสมบัติของวัสดุที่เป็นตัวของ Kevlar เอง ถ้ามันเปลี่ยนสีนั่นคือ Kevlar แท้ ถ้ามันไม่เปลี่ยนสีนั่นคือเอา cotton มาย้อมสี ตัวเส้นด้าย ใช้เป็นตัว Kevlar ทั้งหมด นะครับ โอเค ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของตัวหนัง เมื่อเวลาเราใช้งานไปนานๆ หนังโดนความร้อน ความร้อนจะทำให้หนังค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะเอาไปจุ่มน้ำแล้วตาก จุ่มน้ำก่อนใช้ คุณสมบัติของหนังจะ แข็งเรื่อยๆ บางบริษัทจึงเอาองค์ประกอบของตัวผ้า เข้ามา เพิ่ม เพื่อการงอนิ้วการกระชับมากขึ้น แต่องค์ประกอบหลักยังเป็นหนังอยู่ ถามว่าตัวถุงมือที่เป็นตัวมาตรฐาน NFPA ดีหรือไม่ ดีครับ ในแง่ของการป้องกัน ป้องกันได้ดีเยี่ยม ป้องกันความร้อนได้สุดยอด แต่อายุการใช้งานก็ สัมผัสไฟมาก ถุงมือก็จะแข็งเร็ว แต่ใช้งานได้นานครับ หลายปี แนะนำให้ ใช้สำหรับงานดับเพลิงโดยเฉพาะ แต่ใน รูปแบบของการกู้ภัยเนื่องจากตัวถุงมือเองงอและหยิบจับสิ่งของได้ยาก แต่การกู้ภัยอาจจะไม่คล่องแคล่วเท่าที่ควร สำหรับถุงมือ NFPA ตอนนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์ล่าสุดที่เป็นตัว 2018 Edition ขอบคุณครับ